ฮัลโหลสวัสดีทุกชีวิตครับ Mr. Morgan มาอีกแล้ว มาพร้อมกีตาร์ นี่ Yamaha ครับ Yamaha ตัวนี้
CPX 10
CBX
CPX
CPX
10
10 นะฮะ
รุ่นเกือบ top ของเขาอ่ะ
ให้ดูนี่ที่คอ inlay เขามีแบบนี้แบบนี้เนี่ยเห็นไหม ตัวนี้ bridge ตรงนี้เป็นไง
สามารถ ปรับขึ้นสูงต่ำได้
ฮะ
ใช่
อ๋อ นี่ไง
ใช่ใช่
เราขันน็อต
ใช่
นะโอ้ผมอยากได้แบบนี้ ผมว่านะกีตาร์โปร่งน่าจะมีแบบนี้ทุกตัว <laughs> อ๋อ มันไปเหมือนมีสปริงอยู่ข้างใน
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออย่างนี้ดีมากเลย เราจะได้ปรับ touching ได้นะ
เราไม่ต้องไปนั่งฝนให้เมื่อยมือใช่
<laughs> ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ย มันน่าสนใจตรงที่ว่า อันนี้มันเป็นอะไรพี่ทำ
มันเป็นฝ้าครับเป็นฝ้าเกิดฝ้า
พี่เอามาเก็บไว้ในห้องเก็บของหรือเปล่าเนี่ย
มันเป็นฝ้ามาอย่างนี้ จากโรงงานเลยมั้งไอ้กีตาร์ล็อตที่ทำในไต้หวันนะมันเป็นฝ้าทั้งหมดใช่
อ๋อนี่ made in ไต้หวัน
ใช่ครับ
อ๋อ made in ไต้หวัน แล้วมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ เอาแล้วอย่างนี้ก็มาขายแบบว่าราคาถูกไหมหรือว่ายังไงฮะ
ใช่ครับ ก็ขายราคาปกติอะจากที่ร้านอะแต่ในสมัยนั้นนะ
<laughs> อันนี้มันกี่ปีมาแล้วเนี่ย
ตัวนี้น่าจะประมาณ20 ปีอ่ะมันไม่ได้เก่ามากใช่ประมาณนั้น20
20 กว่าปี
กว่าปี
แล้วพอผลิตมามันเป็นอย่างนี้
มันเป็นฝ้าอย่างเงี้ยคือไอ้เรื่องฝ้าเนี่ยมันเกิดจากแลกเกอร์จากข้างในอ่ะการเคลือบผิวแลกเกอร์แล้วก็อยู่ที่สภาพภูมิอากาศในการอะไรการอบการอะไรหลายๆอย่างอ่ะทีนี้ต้องถามช่างกีตาร์
เนี่ย ดูดิ เนี่ย โอ้โห
ว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรอะไรประมาณนั้นนะ
เป็นมาจาก
จากโรงงาน
ลงประเทศไต้หวัน เป็นอย่างนี้มาเลย
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่
แล้วมันจะมีผลต่อเสียงไหมเนี่ย
มันไม่มีผลต่อเสียงหรอกแต่ว่ามันมีผลต่อจิตใจเราแค่นั้นเองอะ
เออมันเหมือนกีตาร์ขึ้นรา
ใช่ใช่ใช่ถ้าเราแบบข้ามตรงนี้ไม่ได้น่ะเพราะว่าผมขายนี่ขายถูกมากเพราะขายตามสภาพอ่ะ
นี่เนี่ยตัวเนี้ย
ใช่
มันเท่าไหร่อ่ะพี่
ตัวนี้ผมขาย15,000อยู่ปกติใช่ปกติตัวนี้มันต้อง20,000
15,000
กว่าบาท
อ๋อนี่15,000นะคุณผู้ชม
เออ
แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีขึ้นราอะไร
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นมาจากที่ผลิต
ใช่ใช่
หมายถึงว่าประเทศนั้นล็อตนั้นหรือยังไงฮะ
ใช่ใช่ล็อตนั้นน่ะคือถ้าเล่าแล้วเรื่องมันยาวไอ้เรื่องฝ้าเนี่ยคือผมว่า มันเกิดขึ้นจากสภาพภูมิอากาศของประเทศไต้หวันมากกว่าเพราะว่าสังเกตดูว่ากีตาร์ที่ผลิตออกมาจากไต้หวันน่ะนอกจาก Yamaha แล้วยี่ห้ออื่นๆเนี่ยยังเป็นทาคามิเนะด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่ผลิตในไต้หวันขึ้นฝ้าหมดเลยนะ
อ๋อ
เออ
อ่ะ
ขึ้นฝ้า
เรามาฟังเสียงครับ โอ้ เสียงมันอุ่นดีนะ
ใช่ใช่เสียงดีอะ
โอ้มัน balance ดีมาก ผมว่าเสียงมันจะ แบบอุ่นๆนะ
อืมใช่ใช่
มันจะไม่เปล่งเปล่งเปล่งจะไม่ค่อยออกแหลมแหลมเท่าไหร่
ใช่ ถ้าถามผมนะในบรรดา Yamaha ตระกูล CPX นะที่ผมผ่านมือมานะ ลองจาก CPX 10 ลงมานี่ผมว่าเสียงไม่มีเสียงตัวไหนที่โดนหูผมเลย
อื
CPX 8 CPX 6 CPX 5พอ
ม
CPX 10นี่โอ้โหมันใช่อ่ะเสียงมันใช่อ่ะเสียงมันโดนแล้วเสียงมันดีอ่ะเสียงมันดีจริง CPX 10แล้วที่สำคัญให้ดูนี่ที่หัวกีตาร์นี่ก่อนเนี่ยที่นี่
อ่ะ มันคืออะไรเนี่ยเป็น
เออนี่อีกจุดเนื้อที่ผมชอบมันมากเลยผมดูอย่างกับบูตึงเลยเนี่ยมันมี
อ๋อมันหยินหยางไง
สัญลักษณ์ใช่ใช่
ไอ้ประเทศไต้หวันเกาหลีพวกนี้ก็จะใช้พวกนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่หยินหยาง
นี่มันมาจากติดมาเลยนะฮะ
ใช่ติดมาจากโรงงานเลยแบบนี้แหละของ Yamaha เลย
โอ้โห
ถ้าตัวนี้หายผมว่าโอ้โหเสียทรงเลย
ใช่
ใช่
มันดูแปลกกับตัวนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> แต่
และฝาครอบมันนะก็เป็นเหล็กด้วยนะเนี่ยผมถอดมาดูนี่เป็นเหล็กเลยเออฝาครอบท่านล็อตเป็นเหล็ก
อันนี้เหรอ อ๋อเป็นเหล็ก โอ้โห
แล้วภาคไฟฟ้ามันเนี่ยโอ้โหเจ๋งเลยอะภาคไฟฟ้ามันอะ
ไฟฟ้านี่เราก็ นี่เราเสียบตรงนี้ปุ๊บ อ่า ภาคไฟฟ้าเป็นของมันเลย
ของมันเลย
โอ้โหถึงว่านี่ผมว่าเสียงดีนะ
ใช่ กินเล่นกลางคืนทำมาหากินได้เลยนักดนตรีเนี่ย
โอ้ยผมชอบไฟฟ้าตัวนี้
ใช่ไฟฟ้ามันดีมากเลย
โอ้โหคุณผู้ชมครับ 15,000 บาทสำหรับ
ถ้าหากว่า รับสภาพฝ้านี้ได้นะไม่ได้ไปสนใจเรื่องฝ้านะเอาเสียงนะเอางานนะตัวนี้คุ้มมาก
<laughs> จัด แต่ตัวนี้ผมชอบนี้
ไฟฟ้าดีมาก
ไฟฟ้าดีครับเพราะว่าเล่นแล้วรู้สึกเลยว่ามันไม่อึดอัดอ่ะมันโปร่งดีอ่ะ เห็นนะเบสก็ชัดอ่ะ คือทุกสายอ่ะออก balance หมดเลย เฮ้ยมันออกดีมากนะคุณผู้ชมอันนี้ผมพูดจากใจจริงเลยนะเวลาเล่น ส่วนใหญ่อ่ะกีตาร์อะคูสติกเนี่ยที่ผมไม่ค่อยชอบเพราะมันไอตัวเนี้ยมันไม่ดี
ใช่ ใช่ใช่
เล่นแล้วไม่ balance บางทีสายหนึ่งดังมากเลยบางทีสายหกดัง
อ่าใช่ เบาเออ
<laughs> บางทีเบาแต่ตัวนี้
เออใช่ เข้ากันหมด
แล้วปรับ EQ ได้ด้วยนะฮะปรับ EQ ได้ เอาละครับคุณผู้ชมครับสนใจก็แวะเวียนมาที่พี่สุวัฒน์กีตาร์นะครับตึกแดงจตุจักรกรุงเทพมหานคร
จากครับ
พี่สุวัฒน์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ฮะมาเลยครับที่นี่เจอแน่นอนหรือเข้าไปที่ Facebook ครับสุภาพชนคนนิรนาม
ครับผม
ขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย